และที่จังหวัดยะลาค่ะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยมีการเปิดโครงการศึกษาอบรมวิทยากร เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำท้องถิ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่ สิบหก ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดยะลา และได้เป็นประธานในการเปิดโครงการศึกษาอบรมวิทยากร เพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นที่ สิบหก โดยมีนายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรวมไปถึงผู้ที่มาเข้าร่วมในการศึกษาอบรมจากทั้ง เจ็ด จังหวัดค่ะ ก็ได้แก่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ตรัง ยะลา สงขลา และสตูลค่ะ เพื่อก็ให้คนไทยนะคะ ในชาติค่ะ มีจิตสำนึกรักแล้วก็หวงแหน มุ่งมั่นในการจงรักภักดี รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจอันหนึ่งอันเดียวกันของคนทั้งชาติ โดยเป็นการปลูกฝังแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของสถาบันของชาตินะคะ แล้วก็รณรงค์เรื่องของการส่งเสริมความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยและชาติค่ะ
ซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ได้กล่าวในช่วงท้ายนะครับว่าหวังว่าผู้เข้าร่วมการอบรมทุกท่านนะครับจะเป็นทหารหรือว่าเสือพระเสือของพระราชานะครับผู้ที่กล้าแสดงซึ่งความกล้าหาญลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ดีด้วยหัวใจด้วย passion นะครับการเป็นจิตอาสาโดยมีวิทยากรก็คือคุณครูสามปอก็คือครูป๊อตครูปั๊มครูปาป้ายูนะครับผู้ที่ทำให้ทุกคนนะครับได้รับประโยชน์แล้วก็ได้กลับไปทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินเพราะกระทรวงมหาดไทยนะครับเชื่อมั่นว่าประเทศชาติจะมั่นคงประชาชนจะมีความสุขได้ประวัติศาสตร์ชาติไทยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยของพวกเราได้มีความรู้ความรักความผูกพันความกตัญญูรู้คุณอันจะส่งผลให้ประเทศไทยนะครับดำรงคงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานอย่างยั่งยืนเพื่อสนองแนวพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสืบไปครับ